ลื่อนไหวถ่ายวิดีโอ หนูอ๋อ ถ่ายวิดีโอค่ะ <laughs> โอ้โหชมพู่ดูหน่อยลูกชมพู่ ต้องไปหาชมพู่ก่อนซูมมาปิดหน้าอีกไอ้ชม เว้ย เดินเดิน ร้อนนะ
ค่ะ
คะ
เมื่อไหร่จะเดิน
อะไรคะลูก
เมื่อไหร่จะเดินขบวนนะคะ
ยังค่ะ เราเป็นขบวนที่ 4 ต่อจากน้องเต่าน้อย เอารอพิธีการยังไม่เรียบร้อยลูก คนยังมาไม่ครบ
โรงเรียนไหน
ค่ะหลายลูก อะไรพีทเป็นไร ไปไหน ปวดปัสสาวะ โอ้ครูก็ลืมว่าครูถ่ายวิดีโอครูก็ถามว่าปวดปัสสาวะติ <laughs> สวัสดีค่ะ